เอาละครับพบกับผมนะครับ KoonChayFiw แล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon นั่นเอง เย้ ไม่กด shift ก็ได้กด shift เดี๋ยวเด้งอันนั้นเด้งขึ้นมาอีก วันนี้ เราจะมาตามหา Ho-Oh กันนั่นเอง มันจะเกิดไหมน้อ Ho-Oh วันนี้ มาต้องแลก lucky block ไว้ก่อนด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนท้ายคลิป เอา Dark Gem ไปขายหน่อย มีตังค์อยู่เท่าไหร่ 3,800 ตังค์น้อยเหลือเกิน ต้องรอผู้สนับสนุนใจดีมา จึ๊บ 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 ขายไป มีอะไรขายอีกไหมนี่ X Speed ยังไม่เคยใช้เลย ลองไปคุยกับหอกหน่อยดิ มันจะเป็นยังไงบ้าง หอกจะเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือว่าจะเหมือนเดิม จึ๊บ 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 ขึ้นไป เขียวอีเลย เอาติดอะไรวะนะ ติด โอ้ย เกือบ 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 มา หอกเวลต้อง85ต่อยมันต่อยก็ไม่ได้แถว หวานสับ จิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่ได้ เดี๋ยวเราไปนอนให้มันเช้าก่อนแล้วกัน ทึบทึบทึบเรามีเตียงไหมเอ่ย เราเอาเตียงไปวางไว้ไหนวะ เตียงไปวางไว้D2นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่วะ เราเอาเตียงวางไว้ไหนวะ เอ๊ะหรือว่าสวรรณา สวรรณา สวรรณา หือ เตียงเราอยู่นี่ มาเอาเตียงไปด้วย จึ๊บ เราไปที่เมซ่าไบต์ดีกว่า อยู่ไหนนอนี่ไง อยู่ล่างสุดเลย ไป ขึ้นไป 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 ตรงนี้แล้วกัน teleport แปะเตียงไว้ตรงนี้ โอเค นอน จึ๊บ ข้างๆเป็นเหว นอนดิ้นนี่เรียบร้อย นั่นไง เรียบร้อยเลย เห็นไหมบอกแล้วอย่านอนดิ้น <laughs> ต้องตายเลย ลบลาดเดสกัน จึ๊บ มา จะเกิดไหม เมซ่าไบต์ เราอยากลองทดสอบบินอีกสักทีหนึ่ง <laughs> เราจะล่อนได้ไหม มันกด spacebar 2ครั้งได้นะ บางทีมันก็ไม่ติด เนี่ย ตรงเนี้ยไม่ติด ติดละ ติดละ หรือว่าเพราะเราก้มหน้าว่ามันเลยไม่อันนี้ บินได้แล้ว วืบ ว้าว ไม่เหมือนมีเสียงล่อนด้วย ใช่ไหม เอือ นั่นไงเสียงร่อนเสียงร่อนเป็นไงล่ะ ลบลาเดด delete ไป มาเบ็ดเราไม่ใช้เลยเราตกปลาสักหน่อยแล้วกัน ตรงนี้แหละ จิบจิบจิบตกปลารอ ได้ไหมนี่ มันลอยขึ้นสูงว่ะ อ่ะ จึม จมไหมจมนั่นไงว่าแล้วมันจม นี่วิธี อย่างนี้แหละ ติดอยู่ตรงนั้นไม่ต้องขึ้นเราก็ขึ้นไม่ได้ด้วย ขึ้นทางนี้ อ่ะ ตึบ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  มา มองเห็นไหมนี่ ไม่เห็น ตรงนี้ โอเค ตึบตึบ มา อีวักอีวักตัวเล็กจังเลย อยากกลายร่างอีวักอะ เท่เท่มันตัวสีขาวๆกลายเป็นกระดูกเลย ให้อะไรแดงๆตรงนู้น โปเกรุส เดี๋ยวค่อยเก็บโอ้โหเราไม่เก็บโปเกรุสมาหลาย part เหมือนกันนะ เอาได้ละ อ๋อโพลิวาง ลิก ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นี่มา จึ๊บ มาเก็บโปเกรุสดีกว่า มีตัวอะไรเกิดไหมนี่ริเวอร์อย่างเดียวเลย นั่นของ part ที่แล้ว อ่ะ โปเกรุสมีอันเดียวเองเหรอ ติงเบอร์รี่เอามาทำไมเอ่ย อาหารเราเหมือนจะใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวค่อยหารังผึ้งแล้วกัน จะเกิดไหมเนี่ยเมซ่าไบ มันเกิดช่วงเช้านะถ้าจะไม่ผิด เช้ามืดน่าจะเป็นสตีล อันนี้ อย่าทำให้ตื่น แกสถานะหลับ ไทโอก้าไป โอ้โห Original Power นี่แหละ มี2ตัวเองว่ะเจอ2บ่อยมากเลย โอ้โหเราตรงนี้ลาวานี่ว่ะ37เวล37มีกี่ตัวเอ่ย Original Power โหถ้าสายฟ้าโดนอันนี้ยังตาย เหมือนมันจะเป็น ตุ่มน้ำหลายๆตุ่มแล้วยิงเลสเหมือนพุ่งเลเซอร์น้ำไป นี่ ulti ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ ulti วันฮิตเคลอ่ะ ตัวอะไร level up โหเกโคงะเวล79โคตรเยอะเลยจะ80แล้ว อะไรแมว เอามาทำไม ดันว่ะ เจอ dungeon ว่ะดันแมงมุมแล้วด้วย แมงมุมจะเกิดไหมนี่แล้วปรับอะไรไว้นี่ ปรับ easy ไว้ มามันต้องเกิดแล้ว จึ๊บ จึ๊บจะให้มันเกิดทำไมวะนั่นไงเสียง วะไม่มีอาวุธด้วย ไอ้ขวาน damage 9อ่ะได้อยู่ จึ๊บสับ จึ๊บ โถ มา เดินดูตรงนี้หน่อย เอ้าทอง ไม่ขุดอะขี้เกียจ ใหญ่แมงมุม เถ่าอันนี้นี่ว่ะมันมีอยู่แล้วแหละมา ไปรอต่อดีกว่าเรื่องสนใจหลักตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ แล้วมีตำนานกี่ตัวแล้ววะนี่ เอ้ยเมซ่าไบเมซ่าไบ Ho-Oh หรือเปล่า Ho-Oh หรือเปล่า เอ้าอะไรวะ ไนสแลด ทิ้งไป เอานี่เอ้ยไม่ใช่จะขี่การดอนบินหรือไง อ่ะ นกไฟนกไฟ เฮ้ย Ho-Oh จริงด้วยตอนเช้า Ho-Oh เกิด เอาละ part นี้ <laughs> จับ Ho-Oh ไม่ได้เอา Master Ball ได้ไหม ลิก Master Ball อยากใช้กับพวกไอ้นั่นแหละ อาเซอุสแล้วก็ กิราติน่า เดียก้าพาวเกียอะไรพวกนั้น แต่เคยเล่นอยู่โปเกมอนอะไรนะ ไว้สอง บอลเดียวติด <laughs> เป็นโปเกมอนภาคแรกที่เล่นแล้วเคลียร์เกมได้ โอ้โหจะตายว่ะ อันนี้แล้วกัน Super Potion ไม่น่ารอด เราต้องตีมันก่อน เอ้ามันตีสองทีว่ะ เอามา Safeguard ตัวแล้ว Thunder Wave Thunder Wave เอ้ย Thunder Wave ติดดิ Thunder Wave no Fire ปะทะ Ho-Oh Ultra Ball ไป มีอะไรวะ Nest Ball น่ะน่าจะใช้จับโปเกมอนธาตุบินได้ แต่นี้มันธาตุอะไรธาตุไฟ มันไม่มี Fire Ball เลย <laughs> Fire Ball มันไม่มี Flame Ball มันไม่มี เลคอซ่า Heavy Ball ก้มปึ๊บ ลงมาอีกอยู่ไหนวะ ไหนวะ ไป Ultra Ball ปลาโคตรสูง <laughs> เราปลาจากบนนู้นมาเลย มาไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ยบอลอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ <laughs> มองไม่เห็น หาไม่เจอนับก็ไม่ได้ Fast Ball มา Ho-Oh เราจะใช้อะไรจับ ใช้บอลอะไรจับได้ดี Ho-Oh เป็นตำนานตัวสุดท้ายที่จับในภาคหอก The Series ภาคนี้เราจะจับตัวอะไรเป็นตัวสุดท้ายดี เราต้องจับอาเซอุสตัวสุดท้ายดีไหมนี่ หรือว่าจะจับกิราติน่าเดียกาพาวเกียหรือว่าจะรอให้ไอ้นั่นอะ คิวเลมแล้วก็ มันชื่อว่าอะไรวะ โปเกมอนตัวที่ชอบที่สุดแล้วด้วยจำชื่อไม่ได้ อะไรวะอะไรวะ ตัวอะไรวะมัน เดียกาพาวเกียมันเป็นคู่กันอะมันเป็นตัวที่คู่กัน อ๋อเลชิลัม เลชิลัมเซคอม อยากใช้กับพวกนั้นมากกว่า Master Ball และอยากจับเป็นตัวสุดเกือบสุดท้ายด้วย โหย Ultra Ball จะหมดแล้วว่ะต้อง part หน้าต้องมีผู้สนับสนุนแล้ว part หน้าต้องรออีก2อันนี่ว่ะเอ้ยเราอัดผิดนี่ว่ะ นี่มัน part ที่41แทนทำไมเราไม่อัด SAO ก่อนวะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ต้องอัด SAO ก่อนแล้วค่อยมาอัดอันนี้ SAO 2 แล้วอันนี้ 5กว่าคลิปนี้จะได้ลงเดี๋ยวขอคิดกัน อันล่าสุดมัน15ใช่ไหม วันนี้วันที่5ได้10อีก10วัน เท่าไหร่วะ16 17 18 19ว่าน่าจะ19ประมาณนั้น10 18 19 20ประมาณนี้ part นี้จะได้ลงเลย จับไป Ultra Ball ได้ไหมไม่ boost ไหมเนี่ย ไม่ boost ซวยเลยโอเคไม่ boost โอ้ย <laughs> กาดอน อันนี้ไป Super Potion มีคนบอกเราไม่ค่อยใช้ potion เลย เพราะมันยังไม่ค่อยจำเป็นไงแบบเนี้ยจำเป็น ต้องรอให้ตัวเหลือน้อยๆตัวโปเกมอนเราเหลือน้อยๆนะ โอ้หลุดอีกแล้ว Ultra Ball เอาไม่อยู่จริงด้วย ต้องใช้ท่าไม้ตาย จิราชี่มา เอ้ยผิด เดี๋ยวดิ Super Potion จิราชี่จงฟื้นขึ้นมา Super Potion เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ตึ๊บไปเหลือ10ลูกแล้วว่ะ2 part แม่งหายไปเกือบ30ลูกหายไป22ลูกแล้วนี่ <coughs> เอาเมซ่าไบอีกแล้วว่ะ มาจิราชิ Thunder Wave Thunder Wave มันใช้ Safeguard สวยแล้ว Thunder Wave Thunder Wave เอ้าถ้าใครจะหมดก่อนล่ะมา Safeguard หรือ Thunder Wave จะหมดก่อนนะดิ ต้องมี Knock Off ด้วยล่ะ <laughs> ติด Paralyze ไปซะ ยังจะ Safeguard อีก Safeguard อยู่เรื่อย Thunder Wave ตึ๊บยู Safeguard โอ was protect by Safeguard Thunder Wave อาย โอ้ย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  Thunder Wave เอ้า เอ้า เป็นไรอ่ะ โอ้โอเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ขี่ไคโอก้าไม่ได้นะ เดี๋ยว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  โอเป็นไรวะ ทำไมโฮโอตายเลจิสติลเกิดอีกแล้วอ่ะ โอ้นอนไป <laughs> วันนี้กี่นาทีแล้ววะ อ่ะขอดูแป๊บกี่นาทีแล้ว อ่ะเพิ่ง13กว่านาที รอสักหน่อยก็ได้วะ <laughs> รออีกวันเดียวพอละ โอ้โหบอลเราเกลี้ยง เกลี้ยงเลย home ก่อน home ก่อน ครั้งนี้เราจะไม่ลีลาละ เสียดายยังเลย โฮโอมี ท่านั้นท่า24พอละ เออมาเล่าหมดแล้ว เอซ่าบาย นะรอต่อ เปิด lucky block รอ สุดท้ายก็ลืมบอกอุตส่าห์บอกไว้ต้นคลิป <laughs> ว่าจะแลกไว้ก่อน <laughs> ช้างไม่ดีเลย อ่ะโฮโอออกถอยหน่อยเถอะเฮ้ยพลังอีวีพลังจิตว่ะ มาเซ มาเซมาเซมาเซ มาเซมาเซ Thunder Wave เฮ้ยทำไมเราติดเองวะ Thunder Wave ไม่หมูแล้วไม่หมูแล้ว ลิกเรียบร้อย ริเวอร์เฉยเลย <laughs> อุตส่าห์รอเมซ่าไบเกิดริเวอร์อีก ริเวอร์จะตามหลอกหลอนเราไปทุกที่เลยล่ะ มาเปิดต่อ มีคนบอกให้ครับเป็นไอเนี่ยที่ให้เป็น 100% อะ lucky block นี่ มันไม่มีนะของ Pixelmon อะมันมีแค่ 0% เนี่ย มี0นี่ลบ80ตึ๊บตึ๊บตึ๊บบวก80อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูวิธีครับหน่อย อึ๊บขึ้นมาสิวะเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นอ๋อผิดปุ่มนี่วะ PIX ยาว นี่ครับไม่ได้ด้วย ครับไม่ได้วะ <laughs> มันปรับเลยอันนี้เวอร์ชันใหม่ครับไม่ได้มั้ง อ่ะ ปิดดีวะไม่ปิดวะ เฮ้ยเรากดผิดปุ่มด้วยวะ ทำไมปิดไม่ได้ อ๋อต้องกด control เราไปกด ultimate เฮ้ย อ๋อไม่ใช่นึกว่าควัน shiny เอ้าไม่ละ มันหลอนแน่เหมือนควัน shiny เมื่อกี้เห็นเหลืองๆเลย แต่ว่า มา ลิกเรียบร้อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อีวุยพลังจิต ตัวนี้เราไม่โอ้โห อ๋อ โอ้โหไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนี่ไปอันตาบอล จึ๊บมา มาซี่ ทำไมไม่เข้าวะ <laughs> หนึ่ง หลุด ความทรงจำเกี่ยวกับไอ้นกเหล็กนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เคยใช้ Master Ball จับมัน หนึ่ง สอง หลุด Ultra Ball จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ Ultra Ball นะ เจอตำนานนี่จับไม่ได้นะเราไม่จับแม่งแล้วลิกแม่ง ในสแลดเรียบร้อย ดับไอ้นี่วะ จึ๊บ นอน โอ้ แมว บอลเราไม่สะดวกอย่างมาก โอ้สองตัว <laughs> เออโอ้ โอ้ โอ้ออกยากเนี่ยกองทัพคอยคิงเนี่ย มานั่นไง Ho-Oh มาอีกแล้ว ทางนี้แหละ ทางนี้แหละเราจะไม่ลีลาแล้ว มา ไปสิโดนเดี๋ยววะไม่โดนวะ จึ๊บไป Master Ball เราจะไม่ลีลาอีกแล้ว ติดเถอะ โอกาส 99.9 ดีโบเชียน ตอนเช้าเนี่ยนะ มันบั๊กว่าแล้วนะที่อัดเกิดแล้วมันเกิดเป็นดีโบเชียน หรือว่ามันเกิดสองที่วะไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันเต่านี่นะ แต่ตีอัดอยู่ไหน ไหนวะอัด ท่าน ดอน เราขี้เกียจอยู่ที่นี่แล้วไอเมซ่าบ้าบอคอแตก บอลเราเกือบหมดนะ ลุงงี้ใช้ Master Ball ตั้งแต่ทีแรก มาเปิดให้เสร็จเลยแล้วกัน เจอคอยคิงด้วยไอ้นี่ไม่เอาหรอก เคยเจอมันอยู่ตอนที่ยังไม่ได้อัดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ว่าแล้ว <laughs> สวยจริงๆ มา part หน้าต้องรอผู้สนับสนุนละ ทุบไปก่อน จึ๊บจึ๊บ มาโอ้โห part ที่แล้วแม่งมาตัวเล็ก part นี้แม่งจัดตัวใหญ่ให้เลย โอ้อุตส่าห์จับแล้วด้วย part ที่แล้ว มันไม่ติด paralyze หรือไงวะตัวนี้ เอ๊ะเหมือนเห็นข้อต่อมัน โมเดลคนละส่วน เนสแลต ลิก skin นี้เอาไว้ใช้สำหรับ SAO แต่มาโผล่ใน Pixelmon โคตรนาน Ultra Ball 1 2 3หลุด เอ้า Ultra Ball มา one two หลุดภายใน two ทำไมแค่ two ก็หลุดแล้ววะ Ultra Ball one two three four เรียบร้อย เวลไคโอก้า71สักทีกว่าจะขึ้นโคตรยากเลยเวลตำนานเนี่ย เจ๊โอ้แมว โอ้โหนี่มันตัวนี้จะมีเมกามาในอนาคตแน่นอน ต้องมีให้ได้ มา เราจะจับ นี่มันอุลตร้าแมน จับอุลตร้าแมนไว้รอเมกาเข้า2ลูกหลุด ไป Ultra Ball ไปจะหมดแล้ว ต้องเบิกงบสัก30,000หรือ Ultra Ball นะ20กว่าลูกนะก็ได้แค่20กว่าลูก มา ขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป Ho-Oh สักหน่อย ฮิวก่อนฮิวก่อน โอ้ย นี่ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่วะแจน อันนี้ขนาด small โถเอ้ย มา แทนนี้แล้วกัน เราย้ายนี้ไปอยู่หน้านู้นก่อน ย้ายไว้รอย้ายไว้รอ ให้กดไปไหนวะ <laughs> กดไปไหนโคตรไกล มาถ่ายรูปตรงไหนดีมาอุตส่าห์มาเตอร์บอลจับต้องถ่ายตรงเมซ่าสิ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ใหญ่แค่ไหนวะ โอ้เกือบใหญ่ที่สุด ตอนทำไมเมื่อกี้เหมือนตัวมันเล็กกว่าตอนจับ เหมือนตัวมันจะเล็กๆถ่ายข้างหอกแม่ง <laughs> ที่ถ่ายข้างหอกว่า part ไอซีซั่นแรก หอกมันเป็นคน มันเป็นโปเกมอนตัวสุดท้าย เฮ้ยจะมาทำไมวะ ตัวใหญ่เกินไม่เห็นหัวอีก ต้องไม่เห็นหัวแน่ๆนอน เอาไงดี <laughs> ตรงนี้แล้วกัน มา โอ้โหโลโก้แม่งบังแน่นอนเอาหัวหอกโผล่มาหน่อยนึง เอาหอกอย่ามอง เอ้ยอื้อนี่แหละ หอกไม่หันมามองพอดี กดถ่ายยังวะถ่ายแล้วใช่ไหม part นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้